สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ ขออนุญาตนะครับ ย้ำอีกคลิปหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ ย้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับบ่ว่าสิเป็นนายฮ้อยนะครับ ซื้อเข้าขายในตลาดนะครับนะ บ่ว่าสิเป็นนายฮ้อยซื้อเข้าขายในตลาด หรือแม้กระทั่งนะครับชาวบ้านนะครับ ซื้อเลี้ยงนะครับนะ เลี้ยงให้อ้วนๆ แล้วก็ขายทำกำไร หรือว่าสิเลี้ยงเพื่อเป็นเงินเก็บเงินก้อนนะครับนะ เลี้ยงเพื่อเป็นเงินเก็บเงินก้อน เวลาจำเป็นก็ค่อยขาย นี่ก็มีหลากหลายนะครับนะ แต่ละคนก็ลงทุนแตกต่างกันไปนะครับนะ ลงทุนแตกต่างกันไป ก็งัวผู้นะครับเด้อนะครับ ย้ำ ขออนุญาตย้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ งัวผู้นะครับนะ ทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์ ทุกราคานะครับนะ ซื้อขายกันคึกคักมากนะครับ ผมเข้าวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัส วันศุกร์นี่อยู่ส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับนะ วันศุกร์ตอนเย็นผมก็เข้าแยกการช่างนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ วันเสาร์ก็เข้าแยกการช่างนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ งัวผู้นี่มีราคาทุกตัวนะครับนะ ตลาดต้องการสูงนะครับนะ ซื้อเยอะนะครับ นายห้างซื้อเยอะนะครับ นายห้างจาก โอ้ เกือบทุก ประมาณร้อยละ 80 นะครับ ที่เป็นนายห้างนี่ครับนะ ซื้องัวผู้นะครับนะ บ่ว่าสิเป็น ยกตัวอย่างอะไรก็เวียดนามจั่งซี้ครับ นายห้างไทยหมู่นี้นะครับนะ แม้กระทั่งร้อยเลี้ยงนะครับ ก็ซื้อนะครับนะ นายฮ้อยไทยซื้อไปขายต่อ หรือว่าซื้อให้นายห้างจั่งซี้นะครับนะ หาออเดอร์ให้นายห้างจั่งซี้ก็ซื้องัวผู้นะครับนะ ซึ่งซื้อเยอะมากนะครับนะ ซื้อบ่อั้นนะครับนะ งัวผู้มีราคาทุกตัวนะครับนะ งัวผู้มีราคาทุกตัวนะครับ ย้ำนะครับนะ พี่น้องสิซื้อหรือสิขายหรือสิซื้อเลี้ยงนะครับ ต้องงัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ มา ผู้ ยิ่งเป็นหูสั้นๆ หน้าแก่ๆ นี่ก็ได้นะครับนะ หรือว่าสิเป็นบราห์มันรูปหล่อก็ได้นะครับนะ หูอย่าให้ยาวเลยปากนะครับนะ อย่าให้มันติดกระทบนะครับนะ ติดกระทบงัวโครง งัวโครงใหญ่เนี่ยอาจจะอ้วนยากนะครับ ตลาดก็บ่นิยมนำนะครับนะ เอาอย่าให้ถึงปากนะครับ อย่าให้ถึงยิ่งดีนะครับนะ เป็นชาโรเล่ก็ได้พี่น้อง เป็นแบงกัส บีฟมาสเตอร์ก็ได้เนี่ย งัวไขมันแทรกเนี่ยยิ่งได้ราคาดีนำพร้อมนะครับนะ งัวไขมันแทรกได้ราคาดีนะครับนะ ตัวเท่าๆ กันนี่ราคาดีกว่ากันอยู่ 3,000 บาทเลยนะครับนะ สำหรับแบงกัสแองกัสเนี่ยนะครับ ผมเอาเข้าขายนะครับ สูง 130 นะครับ ตัวผู้นะครับนะ เกือบ 2 ปีแล้วพี่น้องก็ได้ 13,000 อยู่นะครับนะ ผอมเนี่ยนะครับ แต่ก็เป็นบราห์มันก็ได้ประมาณ 10,000 นะครับนะ 10,000 นะครับนะ ผอมๆ แบบนั้นนะ จ่อยๆ แบบนั้นได้ 10,000 เต็มที่บ่เกิน 10,500 นะครับ 10,000 นี่บ่ฮอดดอกนะครับ นี่ แบงกัสแองกัสหมู่นี้นะครับ บีฟมาสเตอร์นะครับ ชาโลเล่พวกนี้ครับ เลี้ยงเลยครับ เลี้ยงเลยนะครับนะ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับนะ ตัวผู้ตลาดต้องการเยอะ สูงกว่านะครับนะ กว่าตัวเมียนะครับ ตัวผู้ครับนะ หรือคันอยากปันใจนะครับ ปันใจไปหาตัวเมียนะครับ ตัวแม่กะบ่มีหยังพี่น้องนะครับ เลี้ยงให้อ้วนๆ ไว้นะครับนะ เลี้ยงให้อ้วนๆ ไว้ นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของชาโลเล่นะครับ แล้วก็ของบีฟมาสเตอร์นะครับ ของแบงกัสแองกัสเนี่ย คือทนต่อโรคเลยพี่น้องนะ ทนต่อโรคนะครับ เท่าที่ผมเข้าตลาดวัวนี่ ผมเห็นนะครับ ชาโลเล่นะครับ แบงกัสแองกัส บีฟมาสเตอร์มันนี่เป็นโรคลัมปีเนี่ย บ่ถึงห้าตัวนะครับนะ ไม่ถึงห้าตัวเนี่ย ผมเข้ามา 5-6 ปีแล้วนะครับนะ ตลาด ไม่ถึงห้าตัวนะครับ ทนต่อโรคนะครับ ส่วนมากลัมปีสกินอาจจะเป็นงัวบราห์มันนะครับ งัวบราห์มันมากกว่านะครับ ถ้าเป็นงัวไทยงัวหยังนี่ก็บ่ค่อยเป็นลัมปีปานใดนะครับนะ งัวไทยก็บ่ค่อยเป็นลัมปีนะครับ ส่วนมากจะเป็นบราห์มันนะครับนะ บราห์มันนะครับ นี่แหละครับ ทนต่อโรคนะครับ แนะนำนะครับนะ ชาโลเล่ เลี้ยงง่ายโตเร็วพร้อมนะครับนะ ทนต่อสภาพอากาศนำนะครับนะ เพราะเขาเป็นงัวเมืองหนาวนะครับนะ งัวฝรั่งเศส ชาโลเล่นะ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ งัวเมืองหนาว ทนต่อโรคนะครับ ด้วยสายพันธุ์สายเลือดเขานะครับนะ ทนต่อโรคนะครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับนะ สำหรับชาโลเล่นะครับ การแนะนำนะครับ ให้เลี้ยงนะครับ ตัวผู้นะครับนะ ได้ราคาดีกว่าบราห์มันนะครับนะ ลองเปิดใจเบิ่งนะครับ ลองเปิดใจเบิ่งนะครับ ลองเปิดใจเบิ่งสำหรับสายไขมันแทรกนะครับนะ ตลาดต้องการสูงมากนะครับนะ ตลาดต้องการสูงมาก ซึ่งขาดตลาดแล้วนะครับนะ สำหรับชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่นี่เข้ามานี่คือว่าคนต้องให้ราคาแน่นอนนะครับนะ ชาโลเล่ต้องมีคนให้ราคาแน่นอนนะครับ ขนาดตัวจ่อยๆ ผอมๆ เขาก็ซื้อนะครับนะ เขาซื้อไปขุนพี่น้องนะ ไปขุนไปเลี้ยงนะครับนะ สำหรับชาโลเล่นะครับ นะ คันอ้วนบ่ต้องพูดถึงนะครับนะ คนนี่ต่างให้ความนิยมนะครับนะ นายห้างก็ชอบนะครับนะ นายห้างชอบ เวียดนามนี่ถ้าเห็นชาโลเล่นี่คือต้องเอาก่อนนะครับ เอาก่อนบราห์มันนะครับนะ ต้องย่างใส่เดินเข้าใส่นะครับ ให้ราคาก่อนบราห์มันนะครับนะ สำหรับนายห้างเวียดนามนะครับนะ เนี่ยก็แนะนำนะครับนะ พวกนี้แหละ ไขมันแทรกนี่แหละนะครับนะ พวกแบงกัสแองกัสสีดำ ต้องบ่มีหนอกนะพี่น้องนะ แบงกัสที่เขาซื้อนี่ต้องบ่มีหนอกนะพี่น้องนะ ต้องเป็นแบงกัส เลือดผสมสูงนะครับนะ ต้องเป็นแบงค์เลือดผสมสูง บ่ หรือชาโลเล่นะ ชาโลเล่ต้องเป็นชาโลเล่ที่เลือดผสมสูงนะครับ บ่แม่นเป็นเล่ออกบราห์มันนี่ก็บ่ได้นะครับนะ ถ้าเล่ออกบราห์มันนี่มีหนอกจักหน่อยนี่บ่ได้นะครับ บ่ได้ บ่ได้นะครับ หูต้องสั้นนะครับ หูสั้นนะ ชาโลเล่เขาคือเบิ่งหนอกบ่มีดอกพี่น้องนะ หนอกคือบ่มีอยู่แล้ว แล้วก็ต้องหูสั้นนะครับนะ หูสั้น แบงกัส แองกัสนี่หูสั้นนะครับนะ หูสั้น บีฟมันนี่หูสั้นนะครับนะ ถ้าหูยาวแน่เป็นลูกผสมแล้วก็บ่แม่นเลยนะครับนะ ส่วนมากงัวก็สิผสมหลายพี่น้องนะครับ งัวบราห์มันก็เอาชาโลเล่มาผสม เอาบีฟมาเตอร์ผสม เอาแบงกัสผสมจั่งซี้นะครับนะ งัวผสมกันหลายนะครับ ถ้าเป็นสามสายพันธุ์ที่ผมกล่าวมาต้องเป็นเลือดสูงครับ หูสั้นนะครับนะ หูสั้นนะ นี่ก็เท่าไหร่ล่ะ 6-7 นาทีแล้วครับ เอาประมาณ 8 นาที มื้อนี้ลงจะสองคลิปนะครับ มื้อนี้ผมลงสองคลิปนะครับ เพราะมื้อนี้ผมเก็บยางนำนะครับ เก็บยางนำเนี่ย เพิ่นก็โทรมาให้เก็บยางแล้วนะครับนะ เก็บยางเพราะว่าได้ค่ากับข้าวนะครับ พอได้ค่าน้ำมันไปทำคลิปนะครับ มีรายได้หลายช่องทางนะครับ สำหรับผมนะ เก็บยาง <coughs> ขออภัยครับ เข้าตลาดอีกที ผมเข้าวันพฤหัสนะครับนะ วันพฤหัส ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็วันศุกร์ตอนเย็นผมก็ล่วงไปกันทรลักษ์นะครับนะ แยกการช่างนะครับนะ ถึงวันเสาร์ล่ะนะครับนะ บ่แน่บางทีอาจจะเข้าเร็วก็ได้ครับ ถ้าแม่นมีผู้อยากขายงัวนะครับ แถวอุทุมพรแถวหยังซี้ ผมก็อาจจะได้เดินทางไปเร็ววันอังคารวันพุธจั่งซี้ ผมก็ไปเบิ่งงัวนะครับ พอได้ซื้อขายนะครับนะ พอมีรายได้ของผมอีกช่องทางหนึ่งคือกันนะครับนะ พอมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งคือกันนะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ